สวัสดีครับทุกคนครับ พอดีวันนี้ได้กิ่งต้นมะนาวจากของคนข้างบ้านนะครับ พอดีแวะไปทานก๋วยเตี๋ยวนะครับ พอดีไปเห็นต้นมะนาวเขาลูกดกมากเลยครับ ก็เลยขอกิ่งเข้ามาทดลองตาม ช่อง YouTube หลาย ๆ ช่องที่เขาทดลองทำนะครับ คือการปักชำกิ่งมะนาว โดยการควบแน่นนะครับ ผมก็เลยว่าจะลองมาทำดูว่า ของเราถ้าลองแล้วมันจะเป็นเหมือนกับของเขาไหม ก็ส่วนผสมหลักๆที่เห็นเขาใช้กันนะครับ ก็จะมี มาทดลองตาม ช่อง YouTube หลาย ๆ ช่องที่เขาทดลองทำนะครับ คือการปักชำกิ่งมะนาว โดยการควบแน่นนะครับ ผมก็เลยว่าจะลองมาทำดูว่า ของเราถ้าลองแล้วมันจะเป็นเหมือนกับของเขาไหม ก็ส่วนผสมหลักๆที่เห็นเขาใช้กันนะครับ ก็จะมี กะปินะครับ แล้วก็มีน้ำเปล่า แล้วก็จะมีในส่วนของเครื่อง ดื่มชูกำลัง ในส่วนตรงนี้เขาบอกว่ามันจะช่วยในเรื่องของการเร่งรากนะครับ ตัวนี้เราต้องลองทดลองดูก่อนเนาะ ผมก็ยังไม่เคยทำเลยครับ บอกว่าใส่ไป2ช้อน แล้วก็เราจะเอากิ่งนะครับ ตอนนี้พอดีกิ่งที่ผมได้มามันจะเป็น กิ่งประมาณนี้ครับ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เดี๋ยวต้องลองติดตามชมดูอีกที วันนี้เราจะมาทดลองด้วยกันนะครับ เห็นหลายๆคนที่เขาทำเขาก็ ประสบผลสำเร็จนะครับ จะได้มาประมาณสัก5กิ่งนะครับ ทีนี้เราก็ทำการตัดแต่งกิ่ง กิ่งที่มันใบที่มันออกตรงด้านล่างแล้วก็เลาะออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็กิ่งความยาวก็ประมาณสัก น่าจะประมาณสัก5นิ้วครับ เดี๋ยวเราจะทำการแช่ ส่วนผสมต่างๆ คนให้เข้ากันก่อนนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะได้ผลหรือเปล่า เหมือนนักวิทยาศาสตร์ทดลองอะไรอะตอนสมัยที่เราเรียนกันนะครับ กินนั่นกินหอมจังเลย <laughs> นะครับเราจะลองทำการแช่ทิ้งไว้ประมาณเขาบอกว่าประมาณ15นาทีถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ เราทำการแช่ทิ้งไว้ก่อนนะครับ ทำตามขั้นตอนเขาบอกว่า10ถึง15นาที โอเคเดี๋ยวเราลองแช่ทิ้งไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีนะครับ ครับทุกคนหลังจากที่เราแช่น้ำยาทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองทำการปักชำกิ่งนะครับ โดยดินที่ใช้เราจะใช้ดินนะครับ แล้วก็จะเป็นดินที่ชุ่มน้ำพอหมาดๆนะครับ แล้วก็เราจะทำการปักนะครับ แล้วเราจะใช้ถุงพลาสติกครอบนะครับ นี่ขยับไปนิดหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวอีกประมาณ1เดือนเรามาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แก้วที่เราใช้แก้วกาแฟนะครับ หรือว่าแก้วน้ำดื่มทั่วไปเนี่ยนะครับ ไม่ต้องเจาะรูนะครับ ก็ใช้หนังยางรัดไว้ คิดว่าน่าจะได้นะครับ ทำแบบนี้เหมือนกัน มีประมาณอยู่5กิ่งนะครับ ครับเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ การ ปักชำกิ่งมะนาวแบบควบแน่น เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากประมาณผ่านไปประมาณ1เดือนนะครับ ทั้งหมดที่เราทำก็ประมาณ มีอยู่ประมาณ5มีอยู่5กิ่งนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้า รากออกหรือไม่ออกยังไงจะอัปเดตอีกทีนะครับ นี่ก็ทดลองตาม ช่องอื่นๆที่เขาลองทำกันนะครับ เราก็ลองมาลองทำของเราดูบ้างว่ามันจะเป็นหรือเปล่า ยังไงอย่าลืมฝาก กดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้กับช่องน้อยๆของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม เดี๋ยวกลับมาอัปเดตกันอีกครั้งนะครับ